ตอนแรกที่เราปั่นจักรยานอะ เราคิดว่าเฮ้ยที่นี่กรุงเทพหรือเปล่า มันเหมือนไม่ใช่กรุงเทพอะมันเหมือนเป็นต่างจังหวัด แล้วก็ ความร่มรื่น ความเย็นสบายบวกกับผู้คนอะที่ที่อยู่ริมคลองอะเราไม่เคยเจอที่ไหนเนาะทำไมเราไปอยู่ไหนมาทำไมเราแบบไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
ความรุ่งเรืองในอดีตที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่นี้ยังจำได้อยู่ ยังมีภาพนั้นอยู่ แล้วมันมาถึงปัจจุบันได้ยังไง จริงๆเมืองของไทยทั้งหมดอะสตาร์ทด้วย พื้นที่ชุมชนริมน้ำคลองและแม่น้ำเป็นทางสัญจรหลักของประเทศ แล้วก็กำเนิดเมืองทั้งหมดของเมืองไทยเนี่ยก็มาจากชุมชนริมน้ำนี้เอง คลองของบางมดเป็นที่ที่สวยมากในการปั่นจักรยาน ร่มรื่นมากแล้วก็เป็นคล้ายๆเหมือนโอเอซิสในเมือง ปั่นจักรยานเริ่มเห็นเนี่ยก็จะชอบมาก กลุ่ม สาม ซี Project คือ Canal Cycling Community ก่อตั้งขึ้นมาด้วยการพบปะกันในกลุ่มจักรยาน แล้วก็ไปปั่นจักรยานผ่านทางเลียบคลอง มีความสวยงาม และทุกคนก็เริ่มคิดว่า เออถ้าเราไม่ทำอะไร ปั่นไปเรื่อยๆเนี่ยพื้นที่ริมคลองที่เราชอบเนี่ยน่าจะหายไป เพราะว่าเราเราเห็นทรายแล้วว่าเออสวนเริ่มหายไป
อ้าวนี่ไงมาพอดีเลย
รู้หมดเป็นสิบเจ็ดกระสอบอะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเขาเน่าอีก
เนี่ยผมวางไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวขนเข้าไป สมัยก่อนที่เที่ยวนาเป็นสวนอ่ะมันจะบูมมากเลยเพราะเรางามเพราะดินมันดีสภาพมันดีเดี๋ยวนี้มัน แร่ธาตุมันหมด ดินฟ้าอากาศไปหมดปีสองหกน้ำจมหมด น้ำจมบางมดหมดเลย แก้ไขปัญหาโดยการปิดประตูน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาหมดเลยต่อมาน้ำมันก็ไม่ถ่ายเทส้มมันก็ค่อยหายหายไป ส้มรสชาติหวานหวานอมเปรี้ยว แล้วเนื้อมันจะนิ่มเอกลักษณ์แต่ต้องส้มแก่นะ ดอกโรยแล้ว ถ้าถึงสิบสองเดือนนะส้มจะอร่อย ก็เดิมใจมันรัก ทำสวนมาตั้งแต่เด็ก ก็ได้มาอนุรักษ์ส้มต่อ จนถึงปัจจุบันนี้
เขาจะต้องบุ๊กมาก่อนว่าเขาจะทำกิจกรรมนี้จัดเตรียม อุปกรณ์ให้เขา
ตอนที่ทำโปรเจกต์เนี่ยก็แบบยังนึกไม่ออกนะว่าที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้คือไม่มีอยู่ในหัวเลยไม่เคยแบบคิดเลยว่าจากทำทางจักรยานเลียบคลองปั่นจักรยานหรือทำงานศิลปะเนี่ยจะนำมาซึ่งการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เราทำให้พื้นที่มันดูสวยขึ้น มีงานศิลปะเนาะเลียบคลองตั้งหลายชิ้นแต่ละงานก็แบบมีเอกลักษณ์
ย่านคลองบางมดเนี่ยมันก็จะมีหลายชุมชน แล้วก็มีบ้านต่างๆ บ้านสวนบ้านร้านค้าเก่าๆบ้างใหม่ๆบ้าง ย่านวิถีคนคลองนี่แหละ ทั้งคนคลองที่เป็นพุทธมุสลิมคนจีน แล้วก็เป็นชาวสวนส้ม ชาวสวนมะพร้าว แล้วก็มีคนหาปลานะฮะ พิพิธภัณฑ์นี้นะฮะก็คือจะว่าไปก็เหมือนว่าเขตคิดตรงกับชาวบ้านก็ได้นะครับ ชาวบ้านหรือกลุ่มกิจกรรม สามซี หรือเป็นวิสาหกิจแล้วก็พวกวิสาหกิจชุมชนนะฮะ แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่ช่วยกันจัดบางมดเฟสมา ก็เริ่มคิดว่าบางมดก็มีของดีเนาะ ทั้งอ่าทั้งวัฒนธรรม แล้วก็มีความเป็นมาเสริมให้มันมีการท่องเที่ยว เสริมให้บางมดมีชีวิตชีวา ก็น่าจะเป็นพื้นที่แบบจัดกิจกรรม เป็นพื้นที่ที่ชุมชนสามารถเอาข้าวของของสวนขนมนมเนยขายของตัวเองได้ด้วย
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้ร่วมกัน เป้าหมายของของเราในฐานะคนที่มาจากมหาลัยเนาะสูงสุดของเราคือการสร้าง knowledge society คือการพัฒนาศักยภาพของคน ทุกครั้งที่เราทำ action research จุดเล็กๆเนี่ยเรามีภาพใหญ่อยู่ภาพหนึ่ง มีสามแกน แกนสังคม แกนเศรษฐกิจ แล้วก็แกนสิ่งแวดล้อม เป็นหลักของเรามาแต่ไหนแต่ไร คือเราก็โฆษณาออกไปทาง Facebook มีโปสเตอร์ร่อนออกไป ปรากฏว่าคนมาเป็นพัน ชุมชนขายของแบบหมดแล้วหมดอีก ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยชาวบ้านเริ่มเริ่มเชื่อแล้ว เฮ้ย บ้านเรามีคนสนใจอย่างนี้จริงๆ
การที่เรารักษาระบบนิเวศตรงนี้ไว้อะมันก็คือการที่มีคนอะคอยดูแลมัน อืม คือถ้าคนไม่อยู่อะ แล้วมีแต่ที่ที่ว่างเปล่าอะเดี๋ยวมันก็จะเป็นของ โครงการหมู่บ้านจัดสรรเราอย่างน้อยเราขอเป็นต้นแบบก่อนที่เนี่ยเออหนึ่งเราอยู่ได้ เป็น social enterprise ได้ สนับสนุนชุมชนได้เออแล้วพวกเราก็สร้างมูลค่าหรือสร้างรายได้จากองค์ความรู้ที่เรามีจากประสบการณ์ที่เรามีบวกกับงานวิจัยที่เราได้มาสนับสนุนตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไปช่วยเหลือชุมชน
ทุกคนอยากเห็นพื้นที่รอบๆบ้านของเราที่ดีมีธรรมชาติอยู่สร้างสุขภาวะที่ดีแล้วก็สร้างคนที่เข้มแข็งและสร้าง การพัฒนาการดูแลการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านเขาเอง ถ้าคนไม่มีประสิทธิภาพไม่ว่าพื้นที่จะดีขนาดไหนอ่ะมันก็เละได้การพยายาม access พื้นที่ริมน้ำแล้วก็เข้ามาเข้าใจพื้นที่ริมน้ำมากขึ้นพาคนเข้ามารู้จัก อาจจะได้โมเดลใหม่ๆที่คิดร่วมกันในในแง่การท่องเที่ยวเศรษฐกิจใหม่ของพื้นที่ริมน้ำในเมืองนะคะก็เราตั้งใจว่าจะทำให้พื้นที่เราอ่ะอาจจะเป็นต้นแบบของโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นเศรษฐกิจสีเขียว ยังไม่ทิ้งการเกษตร อาจจะต้องมี Service ซึ่งเป็น Experience Economy สร้าง Experience Economy ร่วมกับเศรษฐกิจสีเขียวนี้